สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับมาติดตามความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนะครับล่าสุดนั้นสื่อมวลชนของเยอรมนีได้มีการรายงานข่าวนะครับว่าประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นควรที่จะต้องยอมรับความจริงว่าไม่สามารถที่จะไปต่อในแนวทางเดิมได้ซึ่งหมายถึงการรุกตอบโต้กลับรัสเซียทางด้านตะวันออกที่เรียกว่าเวลานี้หยุดชะงักมาเป็นเวลานานและสิ่งที่วโลดิเมียร์เซเลนสกี้นั้นจะต้องดำเนินการและจำเป็นต้องหันมาเผชิญหน้ากับประชาชนและอธิบายความจำเป็นที่จะต้องมีการเจรจากับทางด้านรัสเซียแต่ทุกอย่างนั้นต้องเกิดขึ้นด้วยความเต็มใจของทางด้านผู้นำยูเครนรายนี้ทำเนียบขาวเองนั้นก็มีความเห็นไปในทางเดียวกันกับเยอรมนีว่ามีความจำเป็นที่จะต้องปรับโฟกัสจากการส่งมอบอาวุธไปให้ยูเครนมาเป็นการเจรจาโดยสิ่งที่เยอรมนีนั้นกำลังพยายามจะทำก็คือการสร้างหลักประกันว่ายูเครนจะอยู่ในสถานะเจรจาเชิงยุทธศาสตร์ที่ดีพอสำหรับการเจรจากับรัสเซียที่อาจเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวเพิ่มเติมนะครับว่าแม้ไม่มีประเทศใดกดดันรัฐบาลยูเครนอย่างเปิดเผยแต่ว่าสหรัฐอเมริกาและก็เยอรมนีนั้นจะใช้อิทธิพลในฐานะสองผู้จัดหาอาวุธรายใหญ่ที่สุดให้กับยูเครนจะส่งอาวุธให้แบบได้คุณภาพและปริมาณเพียงพอรักษาแนวรบปัจจุบันเท่านั้นหรือว่าอยู่ในลักษณะเจรจาที่เข้มแข็งแต่ไม่มากพอสำหรับการรุกรบหวังไปถึงปลดแอกดินแดนได้อีกต่อไปโดยคาดหวังว่าการทำเช่นนี้จะช่วยผลักดันให้เซเลนสกี้ได้ข้อมูลสรุปว่ายูเครนไม่สามารถมีชัยชนะทางทหารเหนือรัสเซียตามความต้องการของเขาจำเป็นต้องหันหน้าเข้าสู่โต๊ะเจรจากับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียในที่สุดเมื่อถูกขอให้แสดงความเห็นในเรื่องนี้สำนักงานของนายกรัฐมนตรีโอลาฟโชผู้นำของเยอรมนีปฏิเสธเรื่องการวางแผนดังกล่าวยืนยันว่าเยอรมนีนั้นยังจะเดินหน้าสนับสนุนยูเครนตราบเท่าที่จำเป็นที่จะต้องทำในขณะที่ทางด้านฝั่งวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับว่ายอมรับความล้มเหลวในการรุกยึดคืนดินแดนสำคัญกลับคืนมาอยู่ในการครอบครองของยูเครนไม่ใช่การส่งสารที่ดีนักไปให้กับผู้สนับสนุนตะวันตกและในวันก่อนหน้าอเล็กเซ่ ดานิลอฟเลขาธิการสภากลาโหมและความมั่นคงแห่งชาติของยูเครนแสดงความวิตกกังวลว่าการหารือระหว่างพันธมิตรบางประเทศเกี่ยวกับความจำเป็นที่จะต้องเจรจากับรัสเซียและหยุดยิงดูจะเข้มข้นมากขึ้นเรื่อยๆความเคลื่อนไหวนี้เป็นความเคลื่อนไหวที่สอดคล้องสอดรับกับก่อนหน้านี้นะครับท่าทีของสหรัฐอเมริการวมถึงของเยอรมนีที่ได้ออกมาบอกว่าพวกเขาไม่มีงบประมาณที่จะช่วยเหลือยูเครนอีกต่อไปในขณะที่อาวุธยุทโธปกรณ์ที่รับปากว่าจะมีการจัดส่งให้กับยูเครนนั้นก็ไม่สามารถที่จะจัดส่งให้ตามความต้องการดังนั้นสิ่งที่แสดงออกของสหรัฐและก็เยอรมนีนั้นเป็นการแสดงออกที่ชัดเจนว่าพวกเขานั้นจะค่อยๆลดการสนับสนุนยูเครนจนทำให้ยูเครนนั้นไม่สามารถที่จะสู้รบกับรัสเซียได้ต่อไปและถึงเวลานั้นวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนั้นอาจจะต้องจำเป็นเข้าสู่โต๊ะเจรจานี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่องTHA internews นั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศ ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกันครับ